สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำรูบิกเป็นรูปธงชาติรัสเซียกันนะครับ รัสเซียก็จะมีธงแถบสีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับ ขั้นต้นให้วางแถบสีขาวไว้ข้างหน้าแบบนี้นะครับ สีน้ำเงินได้ไว้ด้านขวานะครับ สีแดงไว้ด้านใต้นะครับ ขั้นแรกเลยก็บิดสีน้ำเงินนะครับมาอยู่อย่างนี้นะครับ ได้สองสีแล้วนะครับเนาะ ต่อไปเลยสีแดงครับ สีแดงทำไงครับ สีแดงอยู่ด้านใต้ก็ บิดสีแดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หักมาอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ได้สีแดงแล้ว ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีนี้เป็นสีแดงนะครับ เปลี่ยนยังไงเลยครับ ก็พลิกกลับมาอย่างนี้นะครับ แล้วนะครับเราก็จะต้มก้มที่เราจะทำธงชาติลงไปด้านใต้นะครับนะครับ แล้วก็นับชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะครับ อ่าแดงอยู่ชั้นที่สามพอดีครับ เราจะมาแทนตัวนี้เนาะครับ ทำยังไงครับ โอ้นี่ก็ไม่ต้อง ต้องเปลี่ยนเลยครับ เพราะว่าตัวสีแดงอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วนะครับ แค่ดันขึ้นไปนะครับ ก็ดันมาแทนเลยครับ นี่ครับดันลง เรียบร้อยครับธงชาติ รัสเซียนะครับ